สวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมารีวิว1ใน 3 ตัวละครล่าสุดจากทางเกมนะครับอย่างซาซากิเบะโชจิโร่ทาดาโอกินะครับชื่อยาวมาก <laughs> ก็เป็นในเวอร์ชั่นสงครามเลือดพันปีนะครับแน่นอนเวอร์ชันสงครามเลือดพันปีเนี่ยไม่ออกจากตั๋วฟรีไม่ออกจากตู้กาชาอื่นๆเลย ยกเว้นตู้กาชาสงครามเลือดพันปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่สงครามเลือดพันปีธรรมดานะเป็นแบบร่างย้อนอดีตนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวเขาเนี่ยหนุ่มลงนะครับหล่อลงกว่าหล่อมากกว่าเดิมอีกนะครับหล่อลงอะไรวะเนี่ย <laughs> หล่อมากกว่าเดิมอีกนะเมื่อก่อนเนี่ยคือแบบเราจะเห็นอีกทีคือเขาเป็นตาแก่แล้วนะตอนนี้คือร่างเวอร์ชันแบบวัยละอ่อนนะครับยังอ้อๆอยู่นะยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับก็ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยผมต้องขอขอบคุณน้องฟิลนะที่ได้หยิบยื่นให้เรายืม ID มารีวิวนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยเปิดไม่ได้ซาซากิเบะนะครับเขาก็บอกว่าพี่เอา ID ผมไปยืมรีวิวดีกว่านะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของซาซากิเบะโชจิโร่กันว่าร่างนี้เวอร์ชั่นตอนเขาหนุ่มๆเนี่ยจะเก่งหรือเปล่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สำหรับข้อมูลตัวละครของซาซากิเบะโชจิโร่นะครับเวอร์ชันนี้ก็ยังคงเป็นเผ่ายมทูตเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มาในรูปแบบสีเขียวนะครับเป็นสาย skill เลยเนาะก็ทุกร่างเป็นสาย skill หมดนะครับร่างนี้ก็เป็นสาย skill เหมือนเดิมนะครับเน้นค่า SP เป็นหลักนะครับค่า SP เนี่ยจะอยู่ที่872 หน่วยที่เลเวล200นะถือว่าสูงเลยนะครับแล้วก็เป็นผู้สังหารควินซี่ด้วยนะจะตีควินซี่ได้แรงขึ้นนะครับในส่วนของลิงก์ของซาซากิเบะเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม drop หยาดน้ำสีฟ้า 30% เลยนะครับข้อดีของลิงก์เนี่ยคือคุณสามารถเอาไปใส่ให้ตัวละครตัวอื่นก็ได้นะเอาไป drop หยาดน้ำได้เช่นกันนะสามารถไปใส่ได้เหมือน item เลยนะครับมาดูในส่วนของคุณสมบัติท่าโจมตีกันนะสำหรับคุณสมบัติท่าโจมตีของซาสกิเบะเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นรูปแบบการโจมตีระยะประชิดนะครับก็คือการโจมตีสีแดงเนาะนี่โจมตีประชิดนะครับแล้วก็มีสถานะผิดปกติก็คือไฟฟ้านะติดช็อตนะครับทุก skill ทุกการโจมตีมีโอกาสทำให้ศัตรูติดช็อตได้นะส่วนถ้าไม่ตายติดช็อต 100% เลยนะครับ มาดูในส่วนของ passive ที่ซาซากิเบะจะได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกหลบฉุกเฉินบวก2รอบด้วยกันแล้วก็รวมตั้งต้นเป็นหลบได้ทั้งหมด3รอบด้วยกันนะครับมียกเลิกการศัตรูแล้วก็ตีมุดดินด้วยนะตัวละครที่การ์ดการโจมตีระยะประชิดหรือว่ามุดดินอยู่ไม่สามารถการ์ดได้ไม่สามารถมุดดินได้นะตีทะลุหมดเลยนะครับเพิ่มขอบเขตของ skill เนี่ยกว้างขึ้น 20% ด้วยนะครับมาดูในส่วนของ ability ที่เขาจะได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยเขาได้ในเรื่องของความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้น 60% เลยนะครับสำหรับซาสกิเบะนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของลด cooldown ติดมาให้ด้วย 12% สำหรับคนที่กลัวว่าเฮ้ยพี่ ลิงก์เขาเนี่ยเป็นเพิ่ม drop หยาดน้ำตัวเขาจะลด cooldown ทันหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะครับเขามีติดมาให้เลยเนาะลด cooldown skill 12%นะครับจำนวน drop น้ำยานะก็น้ำหอมมาแหละนะครับน้ำหอมสีฟ้าเพิ่มขึ้น 5 ขวดนะครับสำหรับน้ำหอมสีฟ้าเล็กเนาะแล้วก็มีในเรื่องของเพิ่ม drop หยาดน้ำไปเลย 10 หยาดนะอันนี้เป็น ability ใหม่นะครับปกติเพิ่มหยาดน้ำเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะแต่อันนี้ fix มาให้เลยว่าคุณได้ 10 หยาดแน่นอนนะในการที่หยิบเขาไปเล่นนะครับเป็น ability ใหม่เลยเนาะเพิ่ม hit skill ถึง 2 ด้วยกันนะครับสมัยนี้ตัวละคร drop อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วตัวละคร drop ต้องเล่นได้ต้องเก่งระดับหนึ่งด้วยนะซาสกิเบะตอบโจทย์ในเรื่องของการเล่นได้ความเก่งระดับหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่ามี hit skill บวกถึง 2 เลยนะครับเมื่อศัตรูติดเหน็บชานะครับจะติดนานขึ้นอีก 5 วินาทีเนาะแล้วก็เพิ่มโอกาสให้ตัวละครสีฟ้านะครับสีฟ้ามันแพ้สีเขียวอยู่แล้วเนาะก็ติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นไปอีกนะครับจะมีในส่วนของทีมปาร์ตี้นะครับเพิ่ม Special Move อีก 30% แล้วก็ความแรงทำให้ตายของตัวละครสีเขียวเนี่ยเอาไปเลยเพิ่มขึ้นไปอีก 30% นะเป็นตัวละคร support ได้ด้วยนะสำหรับตัวละครสีเขียวที่อยากได้ทำให้ตายแรงๆแค่หยิบซาสกิเบะไปร่วมในทีมในปาร์ตี้คุณจะได้ความแรงทำให้ตายเพิ่มขึ้น 30% ทั้งทีมที่เป็นตัวละครสีเขียวเท่านั้นนะครับทีมปาร์ตี้นะครับความเสียหายของยมทูตสีเขียวแรงขึ้น 40% เมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกตินะครับไอ้นี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้เช่นกันเนาะต่อมานะครับเมื่อซาสกิเบะเนี่ยโจมตีใส่ตัวละครที่ติดเหน็บชานะคือติดช็อตเนี่ยจะติดช็อตจากใครก็ได้นะขอแค่ติดช็อตซาสกิเบะจะตีได้แรงขึ้น 40% นะสำหรับโจมตีใส่ตัวละครที่ติดช็อตนะครับ อ่ะจบไปสำหรับ ability ต่างๆของซาสกิเบะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับคัมภีร์ที่ผมแนะนำนะครับซาสกิเบะเนี่ยขึ้นต้นด้วย SP นะสำหรับซาสกิเบะนะขึ้นต้นด้วย SP เลยนะครับแล้วก็ตามด้วย FCS นะครับแล้วก็ตามมาด้วย ATK เนาะแล้วก็ปิดท้ายที่ SP นะครับเป็น SP FCS ATK แล้วก็ SP ที่ช่องสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ลิงก์ที่ผมแนะนำกันครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมจะแนะนำเหมือนเดิมเลยสาย skill ก็เน้นในเรื่องความแรง skill เน้นในเรื่องของเพิ่ม SP ไปนะครับเพิ่ม SP ภาษาไทยเนี่ยจะเขียนว่าพลังกดดันวิญญาณนะครับก็ให้ทุกคนเน้นค่านี้ไปเนาะถ้าเกิดทุกคนไม่มีของเหมือนผมไม่จำเป็นต้องใส่แบบผมเป๊ะก็ได้นะเพื่อนๆใส่ของที่มันแบบพอบวก SP ไปนะครับถ้าคุณไม่มีของเลยไอ้พวกปงพวกเป็ดเนี่ยใส่ไปก็ได้นะถ้าคุณไม่มีของเลยนะครับแล้วคุณไม่ได้อัพพวก FCS อะไรพวกนี้นะครับใส่ได้เหมือนกันใส่ทดแทนไปได้นะครับหรือถ้าคุณไม่มีของอะไรเลยแล้วก็แล้วแต่นะไม่มีแบบบวก SP อะไรเลย คุณก็เอาเป็นของอะไรก็ได้ที่มันไม่ได้ทำให้คุณเล่นยากขึ้นอย่างเช่น กระต่ายอยู่เนี่ยอันนั้นไม่แนะนำให้ใส่ทุกกรณีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณจะใส่เป็นเสื้อยมทูตดาบยมทูตหรือเหยื่อล่อ Hollow หรือกีตาร์ใส่ได้เหมือนกันแต่ขอออฟล่างเป็นในเรื่องของเพิ่มพลังกดวิญญาณ 30% นะเพราะว่ามันจะไปคำนวณกับค่า skill ของคุณเนาะให้ความแรง skill ความแรงที่ไม่ตายคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับในส่วนของลิงก์หลักๆผมแนะนำเป็นลด cooldown นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มีลิงก์ดีกว่าเดิมจะมีในเรื่องของลิงก์ลด cooldown ไปแล้วก็ได้เรื่องของเลือดเต็มหรือว่าจะเป็นลด cooldown แล้วได้ในเรื่องของความแรง skill นะครับที่มันมี2ลิงก์ใน1อันเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่แบบนั้นไปก็ได้นะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีพื้นฐานผมแนะนำเป็นลด cooldown นะติดลด cooldown เป็นหลักนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ability น้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับสกิเบะเนี่ยได้หลายแบบเลยนะครับของผมเนี่ยอย่างแรกเหมือนเดิมผมแนะนำเป็นเรื่องของเลือดเต็มนะครับเฉพาะพลังกายเต็มคุณจะได้ค่าพลังโจมตีทั้งหมดบวกอีก 25% นะครับส่วนอันที่2เนี่ย แล้วแต่เพื่อนๆใช้เลยนะครับใส่เป็นลดค่าป้องกันก็ได้เพราะว่าเพื่อนๆจะเอาไปลงใน raid boss ได้อันนี้สำหรับคนที่จะเอาไปลงใน raid boss นะเพราะสกิเบะมันได้ทั้ง drop น้ำหอมเล็กแล้วก็หยาดน้ำนะครับเหมาะกับการลง raid boss มากไอ้ค่าป้องกันส่งผลมากนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยผมไม่ค่อยลง raid boss เท่าไหร่ส่วนมากผมเอาไปลิงก์หรือแบบเอาไปเล่นขำๆคุณจะใส่เป็นเพิ่มระยะ dash ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเขา dash ต้อง2นะจะได้พิ้วๆไปหรือจะใส่เป็นแบบ drop ศิลา drop เงินอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นไปก็ได้นะแล้วแต่เพื่อนๆเอาที่สอดคล้องกันนะถ้าเกิดไม่พอใจสามารถถอดออกได้เสมอเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลานะครับใช้ของเพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็ลองผิดลองถูกกันไปนะแต่ถ้าหลักๆผมแนะนำ2ค่านี้นะครับ เรามาเรียนรู้ skill จากดันง่ายๆก่อนนะครับกับดันน้ำหอมเล็กเนาะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อน1 2โอ้ยเกือบไปโอ้โห skill ไปก่อนแล้วกันอ่ะนี่ อ่ะตีปกตินะครับตี4ครั้งนับ1 2 3 4นะครับการโจมตีก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรนะก็ตีปกติเลยนะตี4จังหวะนะครับในส่วนของ skill 1ระเบิดตรงหน้านะครับเป็นจุดเดียวนะ skill 2รวบก่อนแล้วก็ระเบิดนะทำความเสียหายตั้งแต่รวบเลยนะ skill เขาเข้าใจง่ายมากนะก็1เนี่ยระเบิดตุ้ม2รวบแล้วก็ระเบิดส่วน3ทั้งเจาะ นะครับในภาพรวมของ gameplay โอเคเลยนะครับตีปกติไป นี่1ระเบิดมันเคลียร์ monster 1จุดได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดแรงพอนะแต่ในรูปแบบของ skill ผมว่าไม่มีปัญหาเลยในการเคลียร์ monster ใน1ชุดนะครับเพราะว่าการออก skill โอเคนะครับ โอ้โอ เอา อ๋อติดมึน โดนโจมตีเมื่อกี้ <laughs> ลิงเลือดเต็มหายเลยไม่เป็นไรนะครับดันไม่อยากกด skill 3ไป นี่ระเบิดอ๋อได้เมื่อกี้ผมเพิ่มเลือดจากอะไรอ๋อได้หีบมานะครับ มาเจอบอสเดี๋ยวมาดูความเท่ทำไมตายกันนะครับก่อนที่จะไปเล่นจริงในน้ำหอมใหญ่เนาะ ฉากแอนิเมะเป๊ะ <laughs> ฉากอนิเมะเป๊ะเลยแบบนี้ ลองมาเจอในดันน้ำหอมใหญ่กันบ้างนะครับนี่กด skill ไปโอ้โอ เค โอ้ยเดี๋ยวติดช็อตเอ้ยเดี๋ยวติดพิษเสียวติดพิษ ท่าสาม ท่าหนึ่ง โอเค อุ้ยเก็บไม่หมดเว้ย โอเค บางจังหวะเก็บไม่หมดว่ะเมื่อกี้นะความกว้างเมื่อกี้ไม่ถึงนะครับ ปึ๊บท่าหนึ่งท่าสอง monster มีเกราะแข็งด้วยนะครับบางทีเนี่ยศัตรูมันไม่ติดสถานปกติก็จะเบาๆหน่อยนะบางจังหวะนะครับ มันมีเกราะแข็งนะครับพอมีเกราะแข็งเนี่ยบางจังหวะเก็บไม่หมดเนาะเพราะว่าติดเกราะแข็งนะครับ damage ส่งไม่ทะลุนะครับ แต่ตัวเขามี ability เพิ่มให้ตัวละครสีฟ้าติดง่ายขึ้นนะ ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะครับอันนี้ช่วยให้ติดง่ายขึ้นด้วยบางจังหวะ monster มันอาจจะโดนจากการติดสถานปกติแล้วก็ระเบิดตายไปเลยนะครับเพราะว่าเมื่อ monster ในดันน้ำหอมใหญ่ไม่มีเกราะแข็งเนี่ยบางมากๆเนี่ยอันนี้มี ตีจิ้มไป เอา <laughs> อ๋อทุกคน ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันฝืดๆนะครับโอ้โหเลือดลดด้วยเมื่อกี้ผมไปงก skill ไม่ยอมกด skill อะ ดันนี้ monster กันช็อตครับทุกคน ครั้งนี้ monster กันช็อตทุกคนซาซากิเบะเลยแบบ ไม่ได้โชว์เลยนะครับ โอ้นี่ขนาด monster กันช็อตนะเกาะไม่มีเกาะแข็งนะครับยังสังเกตได้ว่าตอนที่เลือดผมเต็มเนี่ย skill เดียวนะ ชุดเดียวอีกฝ่ายก็ตายเหมือนกันนะครับ พออันนี้ มันไม่มีพอเลือดลดเนี่ยพอมาเลือดลด damage ก็ตกนะครับเพราะว่าผมใส่ของเลือดเต็มซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ตายต่อ แย่มากเลย <laughs> monster มีกันช็อตด้วยนะซาซากิเบะ เล่นยากเลยนะเดี๋ยวดำน้ำหอมใหญ่นะครับเนี่ยเห็นปะ <laughs> มันกันช็อตกันนะครับแต่ก็ยังแรงอยู่นะยังผ่านได้สบายๆอยู่นะต่อให้กันช็อตก็ตาม มาดูในส่วนของดันยากสุดกันบ้างนะครับกับดันเก็บแต้มโบนัสเนาะ monster จะเวล200แล้วก็มี super armor ด้วยนะครั้งนี้เนี่ยผมลงเป็นในของดัน8ปีนะทุกคนเพราะว่า ไอ้ดันสงครามเลือดพันปีเนี่ย monster มันสีแดงซาสกิเบะมันแพ้สีนะเดี๋ยวจะบันเทิงเกินนะครับผมก็เลยลงแบบนี้ดีกว่านะ soft ๆหน่อยนะครับลงเป็นของ8ปีเอานะ monster เป็นสีเขียวนะครับก็ไม่แพ้สีด้วยเนาะ นี่ จริงๆถ้าเกิดลงแซแพ้สีเจอสีแดงเนี่ยมันก็ไหวแหละนะอารมณ์เหมือนตอนที่ผมเคยรีวิวมิลาโรสนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะ ลำบากลำบนนิดนึงนะครับเรามาดูแบบไม่แพ้สีดีกว่าอุ้ยนี่หลบ น่ารำคาญมากเลย monster หลบ นี่ super armor แล้วทำไม ตีไปโอเค นี่1/5นะครับอันนี้1/5แล้วก็ ทำคัมภีร์ SP อย่างเดียวนะคัมภีร์ SP 10นะครับ น้ำหอม20เนาะนี่ระเบิด วี โอเค <laughs> มันมี super armor มันไล่หวดผมรัวเลย <laughs> โอ้โหหลบ หลบไปเรื่อยๆ นี่จังหวะนี้เวลาเจอ monster super armor มันไม่โดนดูดอะนะครับท่า3เอ้ยท่า2เรา จัดการไอ้พวก monster ที่มี super armor ลำบากมากเลยบางจังหวะเนาะพอ monster มันไม่โดนดูดแล้วเนี่ยมันไม่โดน damage ครบนะบางจังหวะนะครับ skill อุ้ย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  ระเบิด โอเค ลำบากลำบนเหมือนกัน <laughs> monster ถึกนะครับนี่ แต่ก็ไม่ใช่มีปัญหานะจริงๆโอ้ท่า3มิดอีกแล้ว monster อยู่ข้างหลังโอ้โหเปลือง skill มาก จังหวะเมื่อกี้คุ้นๆนะเหมือนเคยเจอ <laughs> รู้สึกเหมือนเคยรีวิวสักตัวหนึ่งแล้วมันเกิดจังหวะแบบเมื่อกี้เหมือนกัน โอ้ไอตัวนี้มาแล้วไอตัวกิ้งน่ารำคาญมากอ่ะท่า3ใหม่โอเคท่า3เป็นท่าที่แบบโอ้โหดูดิ monster มันเกิดข้างหลังหมดเลย เป็นท่าที่ผมหวังผลมากนะครับดันปล่อยทะลุไปนะจังหวะเมื่อกี้เอ้ยจังหวะแรกอะนะครับโคตรเสียดายเลย3นี่ท่า2ดูดรวบ โอเค ถ้าเกิด monster ถึกๆเนี่ยลำบากนิดนึงนะครับ ปุ๊บ แต่ก็ไม่ได้คณามือขนาดนั้นนะครับ skill ไปเลย โอเคอุ้ยไอ โอเคติดช็อต นี่ skill ดึง เนี่ยเวลามันเตอร์เป็น super armor มันโดน skill แล้วมันโดนดีดออกบางทีนะพอมันโดนดีดออกบางทีมันโดน damage ไม่เต็มที่อ่ะโคตรเซ็งเลย <laughs> แบบมันอยู่ปลายๆอะทุกคนแล้วมันโดน damage แบบบลึบมันโดนดีดออกนะครับมันโดนซูเปอร์มันเป็น super armor ไงมันก็เหมือนแบบถอยหลังไปนิดนึงนะ โอเค บังใครเลยก็ได้นะ บางใครก็ดูกระจอกกระจอกไง <laughs> เอาสายฟ้าเคลือบดาบโอเค ไปเราทำยามาโตะของเราเป็นแผลได้เลยนะนี่ทำยามาโตะเป็นแผลได้เลยโอ้โหทำไมมันใกล้ขนาดนี้ โอ้โหใกล้ชิดเกินไปหรือเปล่า บังใคร โอเค บอสอยู่ไหนอะ โอ้ย <laughs> เกือบตายอ๋ออีไฟติดสถานะปกติจาก skill เมื่อกี้ไม่ได้จากทำให้ตายนะทุกคนมันก็เลยแบบหายเร็วกว่าเดิมผมนึกว่ามันติดจากทำให้ตายเมื่อกี้ดูไม่ทัน
ありがとうございます。この挽回が英治祭殿のお役に立つよう磨き上げてまいる所存です。
เป็นยังไงบ้างครับกับซาซากิเบะโชจิโร่นะครับต้องบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดูดีนะเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีความสามารถในการฟาร์มนะครับซาซากิเบะเนี่ยสามารถ drop หยาดน้ำได้สูงที่สุดในบรรดาตัวละครสีเขียวทั้งหมดนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมี ability ในการ drop หยาดน้ำ3 30% เลย คุณสามารถเอาไปใช้เป็นตัวละครเชื่อมก็ได้นะ เอาไปใส่ให้ตัวละครอื่นก็ได้ ถ้าคุณเบื่อในการเล่นซาสกิเบะนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเองคุณจะได้ ability ใหม่นะที่มีแค่ตัวเขาณตอนนี้นะมีแค่ตัวเขานะครับก็คือการ drop หยาดน้ำเพิ่มอีก 10 หยาดนะครับรวมไปถึง drop น้ำหอมเล็กสีฟ้าอีก 5 ขวดด้วยนะทำให้ตัวละครเขาเป็นตัวละครที่ drop หยาดน้ำสีฟ้าเยอะที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวละครเขาเนี่ยเหมาะกับการลง raid boss มากที่สุดด้วยในตัวละครสีเขียวนะครับเพราะว่าอะไรถ้าเกิดคุณเอาตัวซาสกิเบะไปลงเนี่ยคุณจะได้ในการจำนวนที่คุ้มที่สุดนะสำหรับคนที่จะเอาไปฟาร์มนะไม่ใช่เอาไปแบกเอาไปแรงแบบสุดๆตัวขนาดนั้นนะครับถ้าคุณจะเอาไปฟาร์มซาสกิเบะฟาร์ม raid boss คุ้มสุดมากๆนะตอนนี้นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ย drop หยาดน้ำได้เยอะกว่าตัวอื่น แล้วก็ drop น้ำหอมเล็กไปด้วยนะครับ raid boss มันจะได้ทั้งหยาดน้ำและก็น้ำหอมเล็กนะครับซาสกิเบะเหมาะกับการลง raid boss มากๆนะรวมไปถึง gameplay คือโอเคนะโจมตีใส่บอสได้เคลียร์ monster แต่ละชุดได้ด้วยนะสำหรับ skill ทั้ง3 skill ของซาสกิเบะผมมองว่า1 skill เคลียร์ monster 1ชุดได้ไม่มีปัญหานะเธอคุณทำมาแรงระดับ1นะครับแล้วก็ ในส่วนของ ability ต่างๆเนี่ย ช่วยเพื่อนใน raid boss ได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงถ้าไม่ตายให้ตัวละครสีเขียว ในปาร์ตี้นะครับหรือว่าเพิ่มความแรง ให้ตัวละครสีเขียวเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกตินะครับและซาสกิเบะเองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของเพิ่มโอกาสทำให้ตัวละครสีฟ้าติดสถานะผิดปกติ อีกด้วยนะครับก็เหมาะกับการลง raid boss มากๆสำหรับซาสกิเบะณปัจจุบันนะครับแล้วก็ตัวของซาสกิเบะเนี่ยถ้าเกิดไปเทียบกับตัวละครอื่นที่เป็นตัวละครฟาร์มเหมือนกันอันนี้ผมขอเทียบนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนกัน 100% นะครับบางตัวเนี่ยจะมีจุดเด่นของการฟาร์มที่แตกต่างกันเนาะอันนี้ผมขอเทียบกับ อิชิดะก่อนแล้วกันสำหรับอิชิดะเนี่ยตัวนั้นเนี่ยออกมาคือครบจบในการฟาร์มเพราะอิชิดะเขาจะ drop ในเรื่องของหยาดน้ำน้ำหอมเล็กและก็น้ำหอมใหญ่ถ้าเกิดมองในเรื่องของการภาพรวมในการ drop ทั้ง3อย่างอิชิดะดูดีกว่าซาสกิเบะครับแต่ถ้าเกิดมองในภาพอื่นอย่างเช่น drop หยาดน้ำแน่นอนอิชิดะแพ้ซาสกิเบะเพราะอะไรซาสกิเบะมี ability ในการเพิ่ม drop 10และนอกจากนั้นซาสกิเบะยังสามารถไปเป็นลิงก์ได้อิชิดะมันไม่สามารถไปเป็นลิงก์และเพิ่ม drop ได้นะแต่ซาสกิเบะสามารถไปเป็นลิงก์และเพิ่ม drop หยาดน้ำได้นะครับในส่วนของ gameplay ผมชอบ gameplay ซาสกิเบะมากกว่านะ skill 2ของอิชิดะมันเป็นการดูดก็จริงแต่ว่าจังหวะแรกเขาไม่ได้ทำ damage เขาจะทำแค่การดูดอย่างเดียวบางที่อ่ะคือผมต้องการการระเบิดนะในการทำ damage 1จังหวะเพื่อการเคลียร์ monster 1ชุดอิชิดะมันต้องรอในการออก damage ไล่ damage จนครบสำหรับ skill 2ซาสกิเบะมันรวบแล้วก็ระเบิดไปเลยนะครับเพราะบางจังหวะมันคือแบบต้องการความเร็วนะซาสกิเบะจะตอบโจทย์กว่านะครับแล้วถ้าเกิดเอาอิชิดะกับซาสกิเบะไปลงดัน raid boss เนี่ยแน่นอนตามที่ผมบอกข้างต้นนะครับซาสกิเบะดูดีกว่ามากนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ gameplay ในเรื่องของการ drop ต่างๆนะคือคุ้มกว่าอิชิดะนะครับแต่ก็ไม่ได้จะบอกว่าอิชิดะมันแย่นะอันนี้ผมแค่บอกว่าถ้าเกิดในเรื่องของการลง raid boss ในเรื่องของการ Drop หยาดน้ำซาซากิเบะโอเคกว่านะในเรื่องของ gameplay ด้วยนะครับแต่ ถ้าเกิดผมมองว่ามีอิชิดะอยู่แล้วจำเป็นต้องหาซาซากิเบะไหมอันนี้สำหรับคนที่คิดนะว่าแบบอยากจะหาซาซากิเบะอยู่นะครับแล้วมีอิชิดะอยู่แล้ว ผมคิดว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆสามารถไม่ต้องเปิดต่อก็ได้หรือเปิดต่อก็ได้นะอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเปิดต่อมันไม่ดีอะไรนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีเพชร แบบมีเพชรเยอะอยากเปิดต่อโอเคแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยมีเพชรแล้วแล้วถามคำแนะนำผมว่าเฮ้ยพี่ผมมีอิชิดะอยู่แล้วแต่ผมอยากได้ซากิเบะมา drop อยากได้มาลง rate ผมคิดว่าคุณประหยัดเพชรของคุณเอาอิชิดะไปลงเหมือนเดิมก็ได้นะไอหยาดน้ำ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้นะครับเพราะว่าเพชรหมดกับหยาดน้ำหมดเนี่ยไอหยาดน้ำยังฟาร์มได้แต่เพชรหมดเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดมันไม่ได้ฟาร์มแบบเรื่อยๆได้ตลอดชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าเก็บเพชรไว้ดีกว่านะถ้าเกิดมีอิชิดะแล้วอย่างผมเนี่ยผมมีอิชิดะอยู่แล้วผมมีงินอยู่แล้วผมก็ไม่ได้สนใจซาซากิเบะมากได้ก็ดีนะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรรอโอกาสหน้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับซาสกิเบะเนาะเพื่อนๆใช้แล้วมีความคิดเห็นยังไงบอกกันได้นะครับหรือระหว่างการเปรียบเทียบระหว่างซาสกิเบะกับอิชิดะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงบอกกันได้นะครับตามที่บอกผมจะไม่ได้เปรียบเทียบแบบ 100% อะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าข้อดีแต่ละตัวแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะแล้วตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นแค่35 บาทต่อเดือนก็สามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับโอเคไว้เจอใหม่วิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ